สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ ห้า กันนะคะ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอร์ทมุนด์ชนะโบคุม สี่ ประตูต่อ สอง วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โวล์ฟบวกเสมอสตุตการ์ด สอง ประตูต่อ สอง ไลซิกชนะเอาส์บวก สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ไมน์ศูนย์ห้า แพ้ไฮเดนไฮม์ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ไฟบวกเปิดบ้านแพ้ซังเปาลี ศูนย์ ประตูต่อ สาม ขณะที่เหมือนเช่นกลัดบักเฉือนชนะอูนิโอนเบอร์ลิน หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และบาเยิร์นมิวนิกกับเลเวอร์คูเซ่นเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โฮสไตน์คิวแพ้แฟรงก์เฟิร์ต สอง ประตูต่อ สี่ และโฮเฟนไฮม์แพ้เบรเมน สาม ประตูต่อ สี่ สถานการณ์ตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า หลังแข่งขันสัปดาห์ที่ ห้า เสร็จสิ้นไปนะคะ ปรากฏว่าบาเยิร์นมิวนิกนำเป็นจ่าฝูง จากการลงแข่ง ห้า นัด ชนะ สี่ และเสมอ หนึ่ง มี สิบสาม แต้ม ตามมาด้วยแฟรงก์เฟิร์ตอันดับที่ สอง ค่ะ ห้า นัด พวกเขาชนะ สี่ และแพ้ หนึ่ง มี สิบสอง แต้มนะคะ แอร์เบไลซิกอันดับที่ สาม ห้า นัด ชนะ สาม และเสมอ สอง มี สิบเอ็ด แต้ม ขณะที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอันดับที่ สี่ ค่ะ มี สิบ แต้มเท่ากันกับดอร์ทมุนด์อันดับที่ ห้า แต่ผลต่างประตูได้เสียเลเวอร์คูเซ่นทำได้ดีกว่านะคะ ไฮเดนไฮม์อันดับที่ หก ค่ะ เก้า แต้ม ไฟบวกอันดับที่ เจ็ด เก้า แต้มเช่นกันนะคะ ขณะที่สตุตการ์ดอันดับที่ แปด อูนิโอนเบอร์ลินอันดับที่ เก้า เวเดอร์เบรเมนอันดับที่ สิบเนี่ยมี แปด แต้มเท่ากัน เหมือนเช่นกลัดบักค่ะ อันดับที่ สิบเอ็ด มี หก แต้ม ไมน์อันดับที่ สิบสอง มี ห้า แต้มนะคะ อันดับ สิบสาม วอล์ฟบวก อันดับ สิบสี่ ซังเปาลี และอันดับ สิบห้า เอาส์บวก มี สี่ แต้มเท่ากัน ฮอฟเฟนไฮม์อันดับที่ สิบหก มี สาม แต้มค่ะ และโบคุมอันดับ สิบเจ็ด รวมทั้งโฮสไตน์คิวอันดับ สิบแปด มีทีมละ หนึ่ง แต้ม ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ ห้า นะคะ โอมามามูสจากแฟรงก์เฟิร์ตค่ะยิงไป หก ประตู ตามมาด้วยแฮร์รี่เคนจากไบเยิร์นมิวนิกนะคะยิงไป ห้า ประตู ฟลอเรียนเวิร์ดจากไบเออร์เลเวอร์คูเซน ซูโตะมาชิโนะจากโฮสไตน์คิว และอังเดรกรามาริชจากโฮฟเฟนไฮม์ยิงไปคนละ สี่ ประตู ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ